สถุปพุทธปรินิพพาน ที่ สาลวโนทยาน ที่ ประเทศอินเดีย หลังจากที่พระองค์นั้นได้ ออกบวช ก็ใช้เวลาหกปี กว่าจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากตรัสรู้แล้วพระองค์ก็มาเสวยมุตตามที่ต่างๆเจ็ดสัปดาห์ ที่พุทธคยา จากนั้นก็องค์ก็ได้ เดินทางไปที่พาราณสี เพื่อแสดงธรรมแก่อัญญาโกณฑัญญะก็มีอัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉชิ ได้ <coughs> รออยู่ตรงนู้นแล้วแล้วก็สิ่งสำคัญคืออัน อัญญาโกณฑัญญะท่านได้ทำบุญแล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่าด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำ ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้บรรลุธรรมคนแรกพระองค์ จึงเสด็จไปเพื่อโปรด <coughs> อัญญาโกณฑัญญะ เพื่อจะรองรับการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณของพระพุทธเจ้า ก็จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์เมืองปฐมเทศนาอริยสัจ เมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมองค์บาสกเมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมธาราสัตพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอารยธรรม ก็เมื่อพระองค์ได้ อัญญาโกณฑัญญะได้รู้แจ้งเห็นจริง ที่ธรรมะที่พระองค์แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ เมื่อได้สำเร็จโสดาบันท่านจึงได้ขอบวชพอขอบวช บวชแล้วก็ <coughs> ท่านจงบอกว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวดีแล้วท่านจงประพฤติธรรมเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิด บุญญฤทธิ์บุญญฤทธิ์หรือว่าฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ที่หรือว่าเป็น บุญที่เขาได้สั่งสมไว้ก็บาทบริขารก็ได้มาสวมเป็นภิกษุขึ้นมารูปแรก นั้นมาก็มีท่านวัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉชิ ได้ มีการเรียกว่าได้สำเร็จโสดาบันแล้วก็ได้ขอบวช จากนั้นวันที่ห้าพระเจ้าก็มาแสดงอนัตตลักขณสูตรที่ รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทำให้ <coughs> ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ชุดแรกที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสี จากนั้นก็มีท่านยสะ ที่ได้ <coughs> อุทานว่าที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้อง เดินทางมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประทับนั่งอยู่ก็จึงได้ตรัสว่าที่นี้ไม่วุ่นวายที่นี้ไม่ขัดข้อง เธอจงเข้ามาเถิดเราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ทำให้ <coughs> อัญญาโกณฑัญญะ เอาทำให้บิดาของเอาทำให้ยสกุลบุตรนั้นได้เดินเข้ามาแล้วก็ได้ ฟังธรรมพุทธเจ้าก็แสดงอนุพิกถาก็พูดถึงทานกถาศีลกถาสักกถาแล้วก็ <coughs> กาทินกถาแล้วก็เนคขมกถา ทำให้ยสะนั้นได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน จากนั้นพ่อก็ออกติดตามลูกมาแล้วก็ได้มาฟังอีกรอบหนึ่งยสะได้ฟังธรรมอีกรอบหนึ่งก็ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์พ่อสำเร็จโสดาบัน ก็พระองค์จึงบอกท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวได้แล้ว แต่ว่าจะตัดท่อนท้ายที่บอกว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดนั้นออกไปเพราะว่าท่านได้สำเร็จอรหันต์แล้ว ดังนั้นฆราวาสก็สามารถที่จะสำเร็จอรหันต์ได้ <coughs> ครับแล้วก็ ออกมาท่านก็มีแม่ท่านก็ได้สำเร็จโสดาบัน ต่อมาก็มีเพื่อนห้าสิบหก ห้าสิบสี่นะครับ สำเร็จอรหันต์แล้วมาต่อมาก็มี ความเจริญรุ่งเรืองหลังจากออกพรรษาแล้วพุทธศาสนาพุทธเจ้าก็เดินทาง ก่อนที่จะเดินทางพระองค์ก็ได้ตรัสแก่พระหกสิบรูปว่าชลถาภิกขเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะบอกว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วขอท่านเดินทางไปยัง ที่ต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกด้วยอรรถพยัญชนะเราจะเสด็จไปที่พุทธคยา นั้น พระองค์ก็เสด็จมาที่พุทธคยาแล้วก็มาที่ ห่างมาหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลก็เป็นป่าฝ้ายมีพระคัมภีร์สามสิบได้มา ฟังธรรมแล้วก็ได้บวชได้สำเร็จอรหันต์จากนั้นพระองค์ก็เสด็จมาที่คยาที่คยาศีสะ แสดงธรรมแก่ชฎิลสามพี่น้อง หนึ่งพันสาม คนนะครับแล้วก็ได้สำเร็จอรหันต์จากนั้นก็มาที่ แคว้นมคธแล้วก็มี พระเจ้าพิมพิสารได้มาฟังธรรม คนสิบสองนหุตก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ได้สำเร็จโสดาบัน แล้วก็พระเจ้าพิมพิสารก็ได้ มอบถวายปฐมสังฆารามก็คือวัดเวฬุวัน ครับแล้วก็ได้พระองค์ก็ได้อยู่แล้วต่อมาพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะก็สองร้อยห้าสิบนะครับทีมงานแล้วก็ได้มา บวชแล้วก็ได้ สารีบุตรนั้นได้สำเร็จวันที่สิบห้าหรือว่าต้องบวชมาสิบห้าวัน ส่วนพระโมคคัลลานะก็เจ็ดวันแล้วก็ ต่อมาก็วันมาฆบูชาพระอรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันที่วัดเวฬุวันที่พระองค์ก็แสดงโอวาปาติโมกข์คือพูดถึง หลักการสามพิธีการสี่แล้วก็อุดมการณ์หก เอาอุดมการณ์สี่หลักการสามพิธีการหกอุดมการณ์สี่นี่เป็นโอวาปาติโมกข์ ฉะนั้นพระองค์ก็ได้แสดงแล้วก็ทำให้ ภิกษุทั้งหลายได้นำไปปฏิบัติในหลักการวิธีการและอุดมการณ์